สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้านะครับ ในร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะครับ บริเวณ บ้านนาค้อ ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ มาอัปเดตสินค้าในตอนนี้นะครับช่วงปลายปีหกสามนะครับช่วงปลายเดือน ธันวาคมปีหกสามนะครับ เริ่มต้นด้วย คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับไซส์ใหญ่นะฮะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานเจ็ดนะฮะ คันนี้ราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับเล่มทะเบียนพร้อมสภาพเดิมๆนะครับผม ถัดมาเป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับปีห้าห้านะครับ คันนี้มาพร้อมใบมีดด้านหน้าด้านหลังเป็นผานพวนใหม่นะครับเป็นผานหกนะครับ คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนใหม่เหมือนกันนะครับคันนี้รถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ อันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เนี่ยไซส์ใหญ่นะครับตอนนี้ยังมีอัปเดตมาอีกสามคันนะครับผม ข้ามค่ายมาตระกูลยันมานะครับเป็นยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับ จดทะเบียนปีห้าหกนะครับเอ้ยห้าห้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันนี้ราคาที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สภาพเดิมๆนะครับลูกค้าสีสันเดิมเลยนะครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นคูโบต้าอีกทีนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับใบมีดคันบนนะฮะด้านหลังเป็นงานโรตารี่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน รถจดทะเบียนปีห้าหกนะฮะ แล้วก็ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับใบมีดด้านหน้าคันล่างนะครับด้านหลังเป็นผานพวนนะฮะราคาที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน นะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ ถัดเข้ามาด้านในนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกสิบนะครับใบมีดด้านหน้าคันบนนะครับด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับราคาที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ ยี่สิบแปดแรงม้านะครับใบมีดคันบนนะครับด้านหลังเป็นผานห้านะครับคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับลูกค้า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็งานสวนเหมือนกันนะครับกับสามสิบสองแรงม้านะครับ แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับใบมีดด้านหน้าคันล่างด้านหลังเป็นผานห้านะครับรถทะเบียนปีหกสิบนะฮะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับเป็นคูโบต้า L โอ้เป็นรุ่น B ครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับ ใบมีดด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับรถปีหกหนึ่งนะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ปีห้าหกนะครับลูกค้า นี่ด้านนี้นะครับเป็น แอล ซี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดคันล่างพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาประหยัดเลยฮะคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับคันนี้ก็ใบมีดด้านหน้าใหม่นาซาด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับใบมีดด้านหน้าคันล่างพร้อมผานพรวนนะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับตัวท่อบนนี่นะฮะ มีให้เลือกหลายคันนะครับสำหรับตระกูลคูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาด้านนี้นะครับมาดู แทรกเตอร์อีกค่ายหนึ่งนะครับเป็นจากค่ายอิสกินะครับ อิสกิก็มีตัวสี่สิบแรงม้านะครับ สี่สิบแรงม้าก็มีให้ชม ห้าคันนะครับที่นี่มีห้าคันนะครับใบมีดคันล่างพร้อมผานพรวนนะครับถ้าปีหกศูนย์หกหนึ่งนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่อ่า ปีหกศูนย์หกหนึ่งก็ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ จนถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ปีหกสิบนะคันนี้ก็สวยนะครับรถไล่ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ก็ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับส่วนคันนี้ สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับอิสกิปีห้าหกนะครับตัวนี้จะปีต่ำหน่อยแต่ยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ ราคาต่ำนะครับคุณภาพแน่นอนฮะ แล้วก็มีตัวห้าสิบสี่แรงม้านะครับห้าสิบสี่แรงม้าก็ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยันมานะครับสี่สิบเก้าแรงม้านะครับใบมีดคันล่างนะครับด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ อ่าคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสน อืม สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีสองคันนะครับสี่สิบเก้าแล้วก็สี่สิบห้าแรงนะครับยันมาสี่สิบห้าเก็บงานสีเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ อ่าทั้งสองสาขาเลยนะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองที่เราอยู่นี้บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะ มีรถให้ท่านเลือกนะครับโทรมาสอบถามนะครับข้างในก็มี แอล สี่สิบ ก็มีนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทั้งใหม่และเก่านะครับตระกูล จากโรงงานนะครับยี่ห้อ ซี เอส นะครับชูศิลป์นะครับโรตารี่จากบริษัทฟาร์มเทคนั่นเองนะครับมีตั้งแต่ขนาดหนึ่งเมตรสามสิบเมตรหกเมตรแปดนะครับ เมตรเก้า สองเมตรสองเมตรยี่สิบแล้วก็สองเมตรสี่สิบตัวใหญ่เลยนะครับด้านในก็มี ค่ายฟาร์มเทคเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ อุปกรณ์ผานพรวน ซี เอส นะครับผานยกล่องผานทุ่นมันตัดหญ้านะครับ ซี เอส นะครับ เครื่องเจาะหลุมนะครับ อันนี้เครื่องสางใบอ้อยนะครับ เครื่องฉีดยาแล้วก็มีนะครับแล้วก็ค่ายของ บริษัทสนมจำกัดนะครับ เอส พี เค นั่นเองนะครับเราก็จำหน่ายแล้วก็ อุปกรณ์ต่อพ่วง ผานพรวนนะครับของนาซาเราก็จำหน่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มือสองนะครับเป็นโรตารี่ตาช้างเมตรแปดนะครับตัดหญ้าแปดสิบเซนนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ อ่าเราลืมตัวหนึ่งนะครับเป็นรถรุ่นเก่านะครับอิสกิยี่สิบสองแรงม้านะครับ ที เอส สองสองหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวเปล่านะครับคันนี้อ้าวตัวนี้มีผานห้าให้ด้วยนะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องยนต์สองสูบนะฮะขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับเพลาเดียวนั่นเองนะฮะยี่สิบสองแรงม้านะครับพร้อมผานห้านะครับ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับก็แวะมาชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นะมีให้ท่านเลือกชมโทรมาสอบถามนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าที่ชมผ่านทาง YouTube นะครับก็ ที่เพิ่งเข้ามาชมกันใหม่เนาะก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องนะครับ จะได้รีวิวมาให้ท่านชมนะครับ สนใจแทรกเตอร์มือสองพร้อมเมื่อไหร่โทรมานะครับเชิญในที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ก็โทรที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปดนะครับ วันนี้เราเอารีวิวอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ